ค่ะท่านผู้ชมคะก็ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งวันค่ะกับภารกิจนะคะของคุณทักษิณซึ่งก็ต้องย้ำเลยนะคะท่านผู้ชมว่าคุณทักษิณนั้นยังคงมีสถานะเป็นนักโทษเด็ดขาดชายกันอยู่แต่ดูเหมือนว่าเนี่ยนะคะจะมีคนแห่แหนเนี่ยไปรอต้อนรับคุณทักษิณกันอย่างมากมายเลยทีเดียวไม่เว้นแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะคะที่เกริ่นๆเอาไว้แล้วค่ะว่าไปถึงที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วถ้าว่างแล้วก็จะแวะไปหานะคะคุณทักษิณด้วยและก็ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเองก็ถึงกับลางานเนี่ยนะคะไปตามติดภารกิจของคุณทักษิณในทุกฝีก้าวเลยก็ว่าได้ยังมีบิ๊กโจ๊กค่ะรองผบตรนะคะก็ไปคอยดูแลคุณทักษิณอย่างใกล้ชิดและก็ยังมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณเกรียงกันตินันร่วมคณะอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมคะถ้าหากว่าเราสังเกตสังกาดูอาการโดยรวมของคุณทักษิณแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุณทักษิณนั้นแข็งแรงเอามากๆโดยเฉพาะกับแขนเนี่ยนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยบ้างเส้นเอ็นขาดบ้างนะคะแล้วก็ว่ากันว่าแขนหักก็มี แต่แขนของคุณทักษิณนั้นก็ดูแข็งแรงดีเลยทีเดียวค่ะโดยเราจะสังเกตได้นะคะในช่วงที่คุณทักษิณนั้นใช้แขนในการปลูกต้นไม้หรือว่ากอดแล้วก็ทักทายบรรดาแฟนคลับที่มารอต้อนรับคุณทักษิณอยู่ แถมเนี่ยนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งท่านผู้ชม ก็คือช่วงที่ทางเจ้าคณะจังหวัดน่ะนะคะได้ตบป้าบเข้าไปที่ไหล่ขวาบริเวณแขนขวาของคุณทักษิณน่ะนะคะเรียกว่าตบไปป้าบใหญ่เลยทีเดียวละแต่ว่าคุณทักษิณเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆน่ะนะคะหรือรู้สึกอะไรกับการกระทำของทางเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่แต่อย่างใด แถมการเดินเหินเนี่ยท่านผู้ชมคะก็ต้องบอกเลยว่าคุณทักษิณนั้นเดินแบบคล่องแคล่วมากแล้วก็เดินแบบสบายมาก ไม่มีสะดุดนะคะแล้วก็ไม่มีอาการหรือว่าท่าทีใดๆที่จะเป็นเหมือนกับคนสูงวัยที่เดินลำบากเลยแม้แต่นิดเดียวจะมีก็แต่นะคะลงพุงแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ด้วยซ้ำเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะนี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นที่มาค่ะที่ทำให้ทุกคนนั้นต่างมั่นใจว่าโหไหนบอกว่าอาการวิกฤตไงจนเป็นที่มาเนี่ยนะคะที่ทำให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยให้สิทธิ์ในการพักโทษกับคุณทักษิณเพราะว่าเจ็บป่วยร้ายแรงนะคะหรือว่าพิการแล้วก็มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปโดยเกณฑ์ทั้งหมดค่ะท่านผู้ชมคะที่ใช้ในแบบทดสอบเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อ และเนี่ยนะคะจะต้องได้คะแนนเนี่ยไม่เกินสิบเอ็ดคะแนน ซึ่งเนี่ยนะคะในประเด็นประเด็นนี้ท่านผู้ชมจำได้ไหมเนี่ยนะคะเคยเป็นข่าวเป็นคราวกันออกมากับเกณฑ์สิบข้อที่ว่านี้แหละค่ะนั่นก็คือนะคะคุณทักษิณเนี่ยจะต้องอยู่ในเกณฑ์เหล่านี้ก็คือกินอาหารด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะใช้ห้องน้ำด้วยตัวเองก็ไม่ได้ชำระร่างกายด้วยตัวเองไม่ได้สวมเสื้อผ้านะคะด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะเดินไปมาในบ้านก็ไม่ได้ลุกจากเตียงไปนั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้ขึ้นบันไดด้วยตัวเองก็ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้นะคะกลั้นอุจจาระไม่ได้แล้วก็กลั้นปัสสาวะไม่ได้ ซึ่งคุณทักษิณนะคะได้คะแนนเนี่ยสิบเอ็ดคะแนนค่ะในขณะที่คนทั่วไปนั้นได้ยี่สิบคะแนนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะซึ่งประเด็นประเด็นนี้นะคะก็มาจากที่ทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ไปตอบชี้แจงกระทู้ถามสดนะคะของพรรคก้าวไกลนั่นเองค่ะว่าคุณทักษิณนั้นอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์เลขสิบเอ็ดค่ะและอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยเล็กน้อย ซึ่งคนที่เป็นคนวินิจฉัยและก็ยืนยันถึงสุขภาพคุณทักษิณนะคะก็คือคณะแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจเรียกว่าทุกอย่างนั้นนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ยืนยันว่ามันเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ระเบียบรวมไปถึงหลักเกณฑ์ทางการแพทย์ทั้งหมด และนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะทางตัวของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะก็เลยออกมาโพสต์ Facebook เลยในหัวข้อนายทวีจะชี้แจงยังไงคนไทยไม่โง่ โดยเรียกร้องค่ะให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยออกมาชี้แจงในกรณีกรณีนี้ ว่าไหนแถลงกับสภาว่าคุณทักษิณนั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้เล็กน้อยแต่ภาพที่มันเผยแพร่ออกมาผ่านทางโซเชียลมีเดียเนี่ยคือดูแล้วก็รู้ว่าคุณทักษิณนั้นเดินเองได้ไม่ต้องมีคนช่วย เรียกว่าภาพรวมนั้นน่าจะช่วยตนเองได้ในสภาพที่ไม่เหมือนกับการมาใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัวแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นนะคะคุณหมอวรงค์เนี่ยบอกเลยว่าเชื่อได้เลยว่ามันมีการโกง มีการโกงการประเมินผลคะแนนเพื่อให้สิทธิพิเศษในการพักโทษน่ะนะคะเป็นกรณีพิเศษกับคุณทักษิณเนี่ยใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางตัวคุณหมอวรงค์เนี่ยก็บอกเลยว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นต้องชี้แจงและจะชี้แจงอย่างไร ก็เรียกว่างานนี้นะคะท่านผู้ชมคะทุกคนเนี่ยต่างพากันตั้งคำถามแหละค่ะว่าคุณทักษิณนั้นเข้าเกณฑ์ในการพักโทษตรงไหนอย่างไรและเรื่องนี้นะคะมันจะเหมือนกับกรณีของคุณทักษิณเนี่ยที่ไม่ต้องนอนคุกแม้แต่วันเดียวและก็ได้รับสิทธิพิเศษในการนอนโรงพยาบาลกันแบบยาวเหยียด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีสิทธิ์นอนโรงพยาบาลเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยท่านผู้ชม จำได้ไหมว่ามีแค่เพียงสามคนเท่านั้น หนึ่งก็คือคุณทักษิณและอีกสองคนค่ะที่ได้รับสิทธิ์ในการนอนโรงพยาบาลยาวเนี่ยเป็นผู้ป่วยโรคจิต เพราะฉะนั้น คุณทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คุณจะว่าอย่างไร